เออทำอะไรกันครับนะ เออ ตัวอะไรอ่ะ มา
Are they affected by the dense tag team? Stay sharp. I believe
น่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินโอ้แย่แย่แย่ ฟาดเออ
Analyzing.
เออ ถึกซะด้วยเออ
Veritas
อ่ะมีอะไรซัดให้หมดเออ
Opened my eyes.
เออ เหลือโอ้ยเหลือสองเหลือ อย่าทำเพื่อนฉัน
Gathering data.
ลุยเลยแล้วกัน
List subject violation.
เฮ้ยมันข้างมันข้าง เออ โอ้ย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  มันทำได้ถึงขนาดนี้เหรอ มันข้างแล้ว
We are united beyond the need for words.
ฮึบเออ โอ้ยถึกเหลือเกิน เออ เออ ฟาดระยะไกล
Like the snow trees.
โอ้ข้างเดียว เออ ล้มมา
Analyzing.
ปึ๊บเออ
Well, that was something.
ร่วงซะ
Ivan, we are inside the research center.
ไปต่อ นี่อะไรเอ่ยเอกสาร อืมแล้วห้องนู้นล่ะ มีของไหม
Mm. Mm. Something dangerous is up ahead.
เก็บของกัน
We better be-
เฮ้ยกล่อง มีอะไรเอาหมด ฮึบ อ่ะ ดูอะไรไม่รู้ไปต่อ ก็ นี่ทางที่เรามาใช่ไหมโอเค เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร มาไงเนี่ย
Gathering data.
โอ้วันนี้คนนี้ไม่ได้ดีเผลอ เออ
End of the road, pal.
เฮ้ย มันข้างมันข้างเออ เออ
Veritas be with you.
ไหนต่อ
Logic yield to none.
ฟาด
Not bad. They know
ไปก่อนตัวหนึ่ง เหลืออีกสอง
Be gentle, Mister Dolly!
อือ
You're going down.
เหลือตัว เฮ้ยเออ
Analyzing.
อย่าเพิ่งข้างอย่าเพิ่งข้างฟาดก่อนเออ
Just got ambushed by some stupid goons.
เราถูกส่งโจมตี เฮ้ยอีกเหรอ เกลียดเสียงพวกมันจริงเลย
A frigid output.
เออ
All shall mend.
เออ เฮ้ย เจ็บแขกเจ็บแขก ฮึบ
Make up that you love.
ฟาดเออ สองตัวนี่แหละน่าจะได้ อืออือ โอเค เรียบร้อยไปตัวหนึ่ง ตัวนี้ต่อ
Gathering.
อือ ดีต้องมาแค่นี้ถ้ามาก็เป็นฝูงงานเข้าแน่ อือ อือ
Veritas be with you. A frigid output.
เออล้มเถอะโอ้มันข้างมันข้างมันข้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลือตัวเดียวไม่อยากใช้อันตีเลย อือ ตบไป
Too bad. They almost had a chance.
Made possible by Seshka's latest technology.
โอ้โห
<gasps> Oh, I
We got movement.
มาอีกแล้ว
Watch out!
เยอะด้วยโอ้โห มามาให้หมด
List subject violation. Guess you've lived long enough.
มา
Don't go too
มีอะไรเปิดทุกอย่างแล้ว
Mister Dolly! A frigid output.
อืออือ อือโอ้ยมันข้างกันใหญ่เลย อือ โอ้เออ
Shall men favor we are united beyond the need for words.
ให้หมด เออ เราก็จัดเต็มเหมือนกัน เฮ้ยเออ เยอะแล้วไง เออเก็บทีละตัว ฮึบเออ บัฟดาบก่อนอืม เออ เออ นี่เหลือกี่ตัวละอีกสองใช่ไหม
Logic yields to none.
Be gentle, Mister Dolly!
ไม่มีใครใกล้ตายใช่ไหม เอออยู่กันในพร้อมหน้านะ ฟาดไปเลยเออ เรียบร้อย
Good.
จบสวย
One less problem to worry about. Veritas has graced this battlefield with its touch.
We've done it! Hope you're not tired, Mister Dolly.
โอเคทางนี้ต่อ
We reached the second floor. Which way should we go?
เก็บมาปึ๊บ ถ้าเอามีของไหม โอ้ยหนืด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  น่าต้องเปิดจากฝั่งนู้น โอเคอันนี้คืออะไร นี่คืออะไร ไปต่อ
This room connects to the maintenance corridor. Use it to reach my place. Looks like we'll have to jump onto these platforms to get to the corridor.
โอเคต้องขึ้นตรงนี้ ปึ๊บอืม
See the drones? I usually have them move stuff around this room for me.
แล้วก็รอมา มา ปึ๊บ อ่ะไปส่งไหน ขึ้นไป โอเค เก็บของ แล้วก็อันนี้
Just go down the corridor and you'll find my lab.
โดด โอเค
There's a control panel at the doorway. Perlica's supervisor authority level should grant you access.
ไป ฮึบ ให้กระโดดเยอะนะเนี่ยด่านเนี้ย เออ เฮ้ยอะไรกันโอ้โหโดนดัก
The snow freeze. Gathering data.
ลบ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 
This is gonna be loud.
อืม
Maximum power activate!
เออ ฟาดมันเออ เจแกหน่อย เออ
All shall mend. Favor this.
You're going down.
จบยัง
Will be.
ฟาดลงไป
Please stop.
อืมนี่แหละจบจริง
Too bad. They almost had a chance.
I knew we could do it.
ปึ๊บ โอเค เออลงล่างเหรอ โอเค
That's the control panel.
เฮ้ย อะไรอะ
It's just like the one we saw at the gate of the park.
Let's take care of the enemies first.
โอเคจัดการของมันก่อนเยอะไหม ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นอีกด้านหนึ่งที่เราไปไม่ได้เมื่อกี้หรือเปล่า ปึ๊บ อือ ใช่ไหม ใช่แหละ โอเค
Vitalos! What happened to these L Bs?
ลุยเลย
Wolfguard is right. They absorbed residues of ether-containing materials.
อือ มันขวดมาแล้ว เจ๊แกะ โอ้ยโดนโดนโดน ฮึบ อือ ปั๊บดาบฟาด
All shall mend.
ต่อเนื่องไปเลยอือ เออ ยังไม่หมดหรอก เออ เจ๊แกะ
List subject violation.
อือ โอ้ยไอตัวนี้ตัวยิงเหรอ ไปไกลตัวยิงกันเออ
Well, that was something.
อันนี้ฝ่าได้ อือ เรียบร้อย ไปซะ อือ ระเบิดอีก
Don't go too far, Mister
มาเลยฝนแกะ อือ อือ
Any
ฟาดมันเลย อือ เหลือยังเหลือยังยืนอยู่
This is gonna be loud.
อือ อือ
Gathering data.
ลงมา อือ โอ้ยยังอีกเหรอ มาข้างละเฮ้ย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 
We are united beyond the need for words.
มา ฮึบ อือ
Veritas got more holes than cheese.
หมดสักที เยอะเหลือเกิน อ่ะเปิดประตูหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ เห็นแวบๆ โอ้ต้องลงข้างล่างเลยเหรอ มันลอยไปไหนแล้วล่ะ
Watch your step, people.
เฮ้ย
I wish you the best of fortune.
เดี๋ยวก็ตั้งดาบ ข้างล่างเหรอ ลงเลยก็ได้มา
Huh?
เออเฮ้ยหมา
No please.
ไม่คิดว่าจะเจอหมาฮะ
Analyzing.
Not yet.
โอ้หมานี่อันตราย เออ
Give it a go.
เออ
Veritas
เอามองมองแล้วไม่เห็นแล้วเออ
I'm not you're going down.
เออ
Now?
เอาฟาดระยะไกลเออไม่น่าโดด
List subject violation.
ฮึบ เออ โอ้หมาก็ถึก เฮ้ยเออเอาเบรกแล้วจัดการ
Analyzing.
ฮึบอืม เดี๋ยวตัวสุดท้ายเนาะ อือ
Chipping in.
โอเค
Oh, I hope I didn't break my combat outfit. We've done it! Hope you're not tired, Mister Dolly.
Good. What?
อ่ะมีระเบิด ระเบิดปลาอะไร ปลานี้ป่ะ อืม มันต้องมีจุดได้ใช้แหละ แต่ไอ้ลูกเนี่ย มันลงมาตรงไหน ไปไหนแล้ว มันจะลงมาไหม เฮ้ย อ๋อนู่นไง อ๋อ ใช้ระเบิดตรงนี้ โอเค แบบใช้ระเบิดปาเข้าไปเลยสินะ อือ โดดมานะ ขออีกที เอาละ อือ เอ้าปาไปไหน เดี๋ยว เมื่อกี้ตัวละครบัง อ่ะ นี่แหละ อือ
This amorphous material is just a variable in our trek.
เรียบร้อย เฮ้ยได้ไม่เรื่องแสงนั่นล่ะ เฮ้ย โอ้โห นิดเดียว มันก็ขึ้น ประมาณนี้ได้ไหม ไหนมาสิ หืม มันให้เก็บวิธีไหนเนี่ยอ๋อ มันเข้าไปในนั้นด้วย ปึ๊บ ไม่ทำไปต่อใช่ไหม งั้นรอมันเข้ามา มาสิ มาเข้ามา เฮ้ย
Unlike the Broken Rifts, Orleans aren't that dangerous.
โอเค ว่าแต่ ไอห้องนั้นเข้าไม่ได้ใช่ไหม เข้าไงอ่ะ ทางเข้าอยู่ทางไหน เสียงยังล้มเหลวอยู่ ขึ้นไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ จากทางนี้ด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ
Wow, I've never seen nice things like these.
เปิดประตู อ๋อห้องแรก เราจะไปอันนั้นอะ มันต้อง ลงทางไหนอะ ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเสียเวลา
Light. That stuff will eat its way through your system. Your
ว่าไงน้อง ไม่ออกมาช่วยกันเลย อันนี้
Wow, your taste is exactly the same as Andre's.
ยังได้เหรอ อ่ะ
Ooh, that one was delivered last week. Hmm. Why don't you search the crate next to the table?
นี่เรามาสำรวจห้องนางใช่ไหม
Now that...
อืมอ่ะ หมดยัง
Ah, this is it! Perfect!
โอเคเสร็จสักที
Thanks for the music. And voila! Job done! Let's go!
ไปนำไปเลย
Just be careful. There are still landbreakers in the building.
ไป เอ๊ะ มีอะไร เก็บ
Blighted L Bs? They turn this place into a dump.
อ๋อ ไอห้องนั้น
Ugh.
เข้ามาได้แล้ว
Okay, back to where we were. Blighted L Bs?
เราต้องไปทาง นู้น
They turn this place into a dump. Ugh. I won't let them get away with this.
แต่ทำไมทางนี้มีลิฟต์ น่าสนใจ ลองใช้ดู เผื่อมีของให้เก็บ อ๋อ อ๋อ คือห้องนางนี่เอง โอเค ไป ลุยต่อ
He who suffers today is not among gathering data.
เจอพวกนี้เยอะ
Don't go too far, Mister Dolly!
โอ้เออเออเออเยอะเยอะ เก็บแกะเก็บแกะ
Feeling better.
เออ โอ้ โอ้
End of the road, pal.
โอ้ โอ้โดนโดนทางนู้นก็โดนทางนี้ก็โดน แล้ว เป็นแม่สาวมังกรเมื่อกี้ไปไหนแล้ว ไม่มา ช่วยสู้หน่อยเหรอ
Something. A frigid outlook.
อือ
Your prayer has Veritas be with you.
มาโดนเยอะเหลือเกินโอ้โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้ว มีตัวนู้นเบรก อือไปก่อนตัวหนึ่ง
Yeah?
อือ เฮ้ยเดี๋ยวตายเหรออาชิบหายแล้ว พวกตาย อือ
Maximum power activate!
หวังว่าเจอที่พักนะ เฮ้ยเออ เบรกแล้ว หลบหลบก่อนหลบก่อนโอ้โหสองตัวเลย เออ เออ อ่ะเก็บแกะ ลงไปซะอือ
They've got more Looks like we've cleared the building.
อือ
It's time to commence repairs.
มีที่พักไหมอ่ะ ห้องน้ำพักได้ไหม ชุบเพื่อนก่อน เช็คเก้าอี้ชุบอ่ะ โถน้องเก้าอี้จะนั่งชุบได้ โอเคไปต่อก็ได้ น่าจะมีจุดพักให้บ้างแหละ มาขนาดนี้แล้ว ฮึบ ยืนอยู่นี่อยู่เลย ไม่ช่วยกันเลย ห้องอะไรอ่ะเฮ้ยมีของ ฮึบ โอเค ฮึบ อ่ะฮะ โอเคหมดแล้วมั้งไปต่อ เปิดประตู